ไปในไซสาวน้อยให้อยากไปน้ำพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ใส่ไปสาวน้อยนะสาวน้อยให้อยากไปน้ำพ่อ
ไปก่อน
ชูมือน่ะตามหลัง
โอ้
ตามติดชีวิต
ย
ติดพ่อ
เพราะว่าซีออยออกได้แต่ละมื้อนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยดูสบายดีอยู่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาสบายดีเยอะ สบายดี
ทุจ้าก่อนสิไปนะ
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนไหม
จ้าก่อน
ฉันพอปล่อยไปน้ำได้
เอาบ่จ้าบ่านี่ผมก็ไม่ได้มัด
บ่ทุจ้า
เห็นพ่อออกมากะแลนตามหลังแต่นแต้นออกมาเลย บอกให้ถ่าแม่กับพ่อถ่า
เนาะ เอา
ปะปะ
อยู่แล้วเมเด้อ
อยู่แล้วไม่นิ้วนะเอ้ยนิ้วก็อยู่เนี่ยก็สิขึ้นรถแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เรียนอยู่กับมาดินน้ำมันนี่ พี่น้องเอ้ย
ไปเด้อไปเด้อ
เนี่ยซากบาทนี่ ปิดรับทางก่อนเลย
<laughs> มามามา
แต่ละมือต้องอ้อยเอาก่อน กำลังติดพี่น้องกำลังอยากไป
อยากขี่รถซื่อๆนะนี่บ่ ติดพ่อหรืออยากขี่รถเนี่ยฮะ
บ่
มาสิปะ มามาอุ้มมามายังไม่ได้มัดผมเลยเออไปมัดผมก่อนเนาะไปมัดผมก่อนเนาะให้พ่อขึ้นรถเด้อบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
โดย เอาออก
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
เดินทางก่อนเด้อ
เด้อด้วยเด้อด้วย
นะ ไปก่อนเด้อไปป้าเด้อ เด้อ
บ๊ายบายเลยเหรอวะ
โดยถูกพี่น้อง
บ๊ายบายแล้ว
แล้วเพิ่นกำลังเกตทางอยู่พี่น้อง
มื่น คุณอาไปหาไปเบิ่งประเทศทางใหม่น่ะ
เกตทางอยู่เนาะ
อ๋อเพิ่นกินไปทั้งเต็มปากเลย
กำลังมา
อ๋อไหนรถใหญ่มาแล้วรถใหญ่มาแล้ว น้องเชื่อ
เพิ่นกำลังเฮ็ดทาง
หน้าเฮือนแม่น้องเชื่อเพิ่นเฮ็ดทางพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดทางใหม่เนาะ
โอ้ทางคักแล้วบาดนี้ กีดคลอง
บ้า เถอะ
ตมท่อคอยจนเบิด
บ้าตัวทอ แล้วก็เพิ่นก็มากรีด
ได้ควัดใหม่แล้วบัดนี้
คลองให้ได้เนาะ ว้าได้ทางงามได้น้องเชื่อบาทนี่ เพิ่นมาเฮ็ดทางใหม่พ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ โอเค
ว้าย มาแล้วเชื่อรถใหญ่มาแล้วเชื่อ รถใหญ่มาแล้ว
ทางคักลายกันคนเล่นไว้พี่น้องเลย
แล่นไว้ได้ขี้ฝุ่น
ควันเนาะ
ควันอู้อู้อยู่ ไป พวกนี้ มาพี่เด้อโฮมเด้อพวกนี้รถใหญ่มาแล้วรถใหญ่มาแล้วเอ้ยนิวยังมาแล้วนิว ยังมาแล้ว มาเถอะ วู้ น้องเชื่อป่ะ โอ้ น้องเชื่อหน้าบ้านน้องเชื่อได้ทางใหม่งามแท้นี่ อ๋อ คันฝนตกฝนดินลงมาก็คือสี อันนั้นคือเก่าเนาะเป็นหลุมเป็นห้อยคือเก่า
เก่าเป็นทางดินแดงคือเก่าพี่น้องเลย
เป็นทางดินแดงคือเก่า
กาซอยเพิ่นไปแล้วเนาะทางบริษัทกาได้ออกซอย500,000พี่น้องเลย
ป้าตู้ น้องเชื่อออกลายไม่เชื่อเอ้ยทำเต็มเต็มเออ บ่
ซอยๆกันเนาะทางเขามันสิได้งดงามพี่น้องแม่นะตอนนี้ก็กำลังกรีดคลอง พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางบ้านโคกใหญ่
ตัวมันสิมีของมัน
คลองน้ำ
จะได้บ่ต้องมันอ่างถนนเนาะป้าป้าน้องเชื่อป้าไอ้นี่อุ้มมันนี่วะ
เลยฮ้อนเนาะมื้อสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อน
ว้า
แต่เก่าปกติเดือนนี้มันก็หนาวแล้วแต่เก่าเนาะ
ยอยากไปอู้ตุ๊ด ไอ้นิ้วอุ้มเอา
อันนี้ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนอากาศฮ้อนน้องเชื่อกับหัวอะไรไข่ย่อยเหือน้องย่อยอยู่
อยู่ น้ำน้องเด้ออยู่น้ำน้องเด้อ น้องนอนกันจังเมื่อเด้อ
อยู่นอกค่ะ บ๊ายบายพ่อลูกบ๊ายบายเด้อ
บายเด้อ
บ๊ายบายจะนักไห้ หานิ้วนี่ ไห้ละบาทเลยขึ้นรถละบาทเลย
ไปเรื่อย
ขึ้นรถละบาทเลย
ไปเรื่อย เดี๋ยวสิพาไปท่านคุ้มเด้อมาแรงเด้อสิมาครับเด้อ
เอ้ย
ไปไปรีบไป
โอ้
สาวน้อยให้อยากไปน้ำพ่อคู่มือเนาะแต่ละมือเนี่ยอ๋อเพื่อสิออกไปได้
โอ้ย
เพื่อสิผ่านด่านเพิ่น เพื่อสิผ่านด่านเพิ่นมันง่าย
จูจูจู
บางทีรถพอออกแล้วก็แล่นให้น้ำหลังพ่อเพิ่นแหละ บางทีลี่อยู่ในเพิ่นได้ยินเสียงรถสตาร์ทกับบุญบุญออกมาแล้วเพิ่นนั่นแล่น จ้าตึงจ้าจ้าตึงจ้าอยากขึ้นบ่ปิ๊ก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 บ่ บ่อยู่นะแม่บ่ เจ้าสิไปน้ำพ่อบ่ มื้อนี้เฮือเจ้าน่ะ ไปเข้าไปมัดผมไปมื้อนี้เฮือไหลใครย่อยมึงเนี่ย
อาบน้ำอีกรอบนึงเด้อนี่เด้อ
ไปอาบน้ำบ่ก็จังนอนบ่นอนเว้นเด้อ
อาบน้ำอีกรอบนึงเด้อ
จดเจ้าพอจะออกไปปะแล
เอาโอเคโอเค้
ว
โอเคพอไปปะเด้อช่วยแล้วช่วยแล้วไป
ปะปะปะ แล้วแล้วไปนั่งไปนั่งให้มันชื่นใจกันไปจักหน่อยไป นั่งให้ชื่นใจปิ๊กปิ๊กบาทหนึ่งไป
วิ่งว่า
นั่งชื่นใจในจักบาท
เอา
<laughs> มาอ้อยมายังเพิ่นแต่ละมือเพิ่นเพื่อเพิ่นสิได้ออกไปเนาะ ลูกสาวจักติดพ่อหรือว่าอยากขี่รถก็บ่จักกันแน่เนาะได้ยินเสียงรถกันแล่นเลย
เริ่มหักเด้อ
ฮะน้องเชอ ได้
ฮะ
อู้ว้าย ว้าย <laughs> อู้ อ้าได้จืดได้แล้วก็สะอื้นได้แล้วก็อ้าได้สะอื้นหัว บ่
ไปรีบไป
คักแท้นี่ เนี่ยเอ้ยนิวถามเราดิน้ำอยู่ลิ้นไปแล้วป่ะ
แล้วบาดลงบาด เนี่ยซะ
แล้วซะน้องเชอ ลิ้นไปว่ะ
มีบ่ขนมบ่
มีหนุ่มบ่มีหนุ่มบ่เอานมมากินไปเอานมมากินไป
มีบ่ มีลูกอมบ่อยู่ฮะ มึงเนาะ พี่อยู่พี่น้องพ่อพี่
คือจ้าเนี่ย จ้าโดย
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลยลงมามาดิมามาเอาน้ำเมมา
เอาไม่ไป
มาน้ำเมมา
ไปไปไปรีบไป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 
อันนี้เจ้า
นี่เอานะแม่พี่มานะแม่พี่
เป็น
อุ้ยเย็นได้นี่เย็นได้นี่กินบ่ได้แล้วลูกนะ
ขนมเป็นขนมเป็น
มันเย็นมันเย็น
อ่ะ
มันในหัวแล้ว <laughs> หัวเปียกไปเลย
ห่อนเนาะอ่ะเอ้ยนิ้วลูกอ่ะ
มาน้ำเวนิวลูกเด้อ
ลงไปกินน้ำแม่เด้อ
เออบายบายพอเด้อ บายบายมานี่บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเพิ่นแม่เด้อ
บายบาย
เลยพี่น้องเอ้ยเอาไปกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะสวยแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้ อไปลูกมา
พา อันออกไปอัปเดตอัน น้ำบาดาลประตูต้นยางก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเจาะอยู่
โอ้ย
เลย
โอเคเนาะให้พองเชื่อไปก่อนนะเกือบเด้อเกือบเด้อ
โดย เนาะ สบายดีเด้อ
โดย เอาไหมน้อง
อยู่เฮือนเด้อ อย่าแข่งแดดเด้อ
โดยค่ะ
บ่สบายเด้อ
โดย หัวเปียกอยู่ ไปพอถอยออกมาเลย กินได้ ไปบายบายมานี่บายบายได้มานี่นอกเลย
ไป
บาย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 ให้พอเจ้าลองทางใหม่เด้อน่ะพอดีเราถอยรถออกไปก็ได้ลองทางใหม่ได้นี่ <laughs> สี่มือกระเดกระเดใส่
ไปได้มาหับเด้อ
ไปเดี๋ยวไป
เนาะ เนาะ
ถอยถอยค่ะ ถอยเด้อค่ะ <laughs> หัวหัว หัวแล้วกัน ไป
ไปเด้อ
มันมืดเนาะทางนี้กะ
ไปเลย
ไปลูกไปไปมาพี่เด้อเอ้ยนิวเด้อ
ข้างในพ่อมานี่
หาอยากไปแล้วเลยฮะ ฮะ ปิ๊กปิ๊กว่ะ ปิ๊กปิ๊กแน่คอยทางอีกแล้วแต่ละมื้อน่ะเนาะเมื่อวานนี้แฮงเต็กแลนน้ำหลังพอเพิ่นนะ แลนเปิดประตูแลนน้ำหลัง เนี่ยแม่นี่นิ้วเพิ่นเด้อนิ้ว ไปไปไปชอบมึงพ่อไปบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายเด้อจ้ะมื้อนี้พ่อก็ออกไปประเดิมทางใหม่เลย เพิ่นกำลังอันเฮ็ดทางใหม่เนาะแต่ก็เป็นทางดินแดงคือเก่า ถ้าฝนตกฝนดินลงมาก็คือเป็นหุมเป็นห้องคือเก่าเลยเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายคอยทางบักพอแล้ว แน่ <laughs> ให้แล้วอืออยู่ ไปปะแล้วแมลงละมาละว่าน่ะ แมลงละมารับไปปลาโป้งเลยยินว่าละว่าน่ะ แมลงรับปลาโป้งเด้อเชิญละป่ะ ไปไปขอในไปเอ้ยนี่ไปข้างนอกขอในไปลูกไป โอ้ยให้แล้ว <laughs> แม่ นิ้วนี่ คนเฮืออะไรแค่ย่อยออกมาถ่าเพื่อเราจะได้ไปน้ำพอแล้ว เราถ่าจนเฮืออะไร ยังไม่ได้ไป ไปชวนไอ้นิ้วเขาไปนั่งอยู่ในผมว่ามันเย็นไป เนาะ บ๊ายบายพอแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายมาเบิ่งทางมาเบิ่งทางน้องเชอ นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นหากะเฮ็ดมื้อเช้านี่เนาะนะ ได้ทางงาม งามตอนที่มัน ท่านในฝนตกใส่แล้วเนาะ พอฝนตกใส่นี่ย่านแม่นเป็นหุ่มเป็นห้องคือเก่า
แล้วเป็นไง
โดยนี่น้องชื่อ เนาะ โอ้ได้เป็นทางแดงขี้ดินแดงคือเก่าได้นี่ ฝนตกบาดนึงนี่ก็ติดตีนรถตีนล่างไปบ่ได้น้องเชื่อเนาะ ไปน้องเอ้ยนิ้วเข้าในไปลูกไป เข้าในเข้าใน เออพากันมาดิอยู่ในพี่ไปมันจังเย็นเนาะอยู่นอกเอาแดดฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง ในน้องเชื่อกับหัวเปียกอยู่ <laughs> นี่มีเอื้อยมาดินน้ำมันนี่เนาะ แต่เก่าเพิ่นดินพอเดียวเพิ่นน่ะเพิ่นอยากไปดินน้ำไอเตอร์ไอต้าเพื่อนป่าพู
จุ๊บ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 
มันนี่ก็ให้นอนก่อนนะจึงลงไปเยี่ยมมัน ตู้เฒ่าเนาะเออนี่ตู้เฒ่าไปไหนได้ลูก
จุ๊บแก่
ตู้เฒ่าไปไหนได้แพง
ตู้เฒ่าแล้วไปอยู่
ไม่ได้เมื่อยบ่ มันชื่อคืออะไรได้ลูก
เรามีแต่เฮ็ดสวนผักแล้ว
เรามีเทศสวนผักโอ้ยลงเพจซอยลาวเด้อสะ น้องเชอ จะนอนตื่นได้ลงไปเฮ็ดซอยเป็นตู้เด้อเราเฮ็ดสวนผักแล้ว เนาะ ฮั่นรถใหญ่มาอีกเดียว งามแท้เนี่ยเพิ่นได้กระตุ้นนั่นที่พ่อเอ้ยบีมามอบให้ว่านนี่ได้นะเพิ่นจุบเด้ เฮ็ดจุบบ่เฮ็ดจุบกระตุ้นงามบ่ หึ ว้าย ไม่ไปเอานะดุ จุบไปจุบไปนิ้วไป เฮ็ดจุบบ่เฮ็ดจุบน้องบ่นี่นิ้วเฮ็ดจุบน้องอันนี้ เฮ็ดจุบเฮ็ดจุบเฮ็ดจุบ ได้เป็นพวงกุญแจเนาะพอเอ้ยบิวมาให้ มอบให้เมื่อวานนี้ มีแม่ใจดีเพิ่นเอามาให้เพิ่นว่าเนาะ น้องเชอได้พวงกุญแจ กระตุ้นงามซ้ำบ่เชอ
อาจจะใส่ได้เลย
เอ้ามันมีที่คล้องมันอยู่เด้ น้องเชอป้าไปอาบน้ำแล้วก็มานอนลูกป้ามื้อนี้หัวเปียกซ้ำต้องอาบน้ำให้เพิ่นก่อนเนาะมื้อนี้ ว้าตอนเช้ามากะคืออะไรไข้ย่อยน้องเชอ
มันยัง
เอานุ่มจุแล้วนะลูกไปเอาไปเอ้ยนิ้วเก็บให้น้องเลยลูก
พ่อนี่
โอ้ญาติเอื้อยเด้อญาติเอื้อยลูก ไปสปาครับไปอาบน้ำนอนลูกป้าบ๊ายบายแน่บ๊ายบายหันหน้ามาแน่ เรียกซาดน้องเชอน่ะเรียกยากๆ แม่งยังไง อ่ะทุจ้าแน่ทุจ้า ทุจ้าแน่กูว่าทุจ้างามๆแน่กูว่าจักบะ มาไว้ มาไว้มาไว้มาทุจ้าแน่ไว้ทุจ้าแน่อะอะ ไปเด้อบ๊ายบายเด้อ ตั้งเว้ายากยากเนาะแฮงใหญ่แฮงเว้ายากบาดใหญ่ขึ้นเว้ายากขึ้นเนี่ยเอ้ยนี่เฮ็ดเป็นแท้นะทุจ้า จ้า จ้าก่อนเอาเพิ่นจะได้ขนมเลยจ้าทุจ้างามๆก่อน โดยบ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายน่ะอยากเฮ็ดอยากได้ขนมนะให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดมื้อนี้เอ้ยนิ้วไปเบิ่งแน่เอ้ยนิ้วเฮ็ดนะเอ้ยนิ้วฮู้ฮู้คักแท้ <laughs> นิ้ว สร้างเฮ็ดเป็นแท้นิ้วน่ะอ๋อเอ้ามื้อนี้น้องเชื่อเฮ็ดขนมเฮียเลย เอ้ย โอเค สาวพ่อแม่พี่น้อง พาสาวน้อยไปหาอาบน้ำอาบในให้เพิ่นนอนเว็นก่อนเนาะ เพราะว่าฮอดเวลาเพิ่นนอนแล้ว แล้วก็ตื่นแล้วก็สิพาลงไปนาแม่ตู้เฒ่าพุ่นแหละ เอื้อยนิวว่าเลาปลูกสวนผักสวนหญ้าเลา ลงไปจอบเบิ่งเลาก่อนเนาะ น้องเชอเนาะ ไปลงจอบเบิ่งตู้เฒ่าเฮาเนาะ แล้วคันได้ขนมแล้วก็หันหลังใส่แม่เลย โอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีกันนิว บ๊ายบาย น้องเชอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สบายดี สบายดีจ้า จ้าบัดนึงดู จ้าเด้อ จ้าก่อนจั่งเอา อ่ะ จ้าก่อน จ้า โอเค ใส่ บ๊ายบาย